ขอบสนาม Special วันนี้ขอเสนอตอน 8 สิ่งที่แมนยูขาดหายไปเมื่อไร้เซอร์อเล็กคุมอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับสิ่งแรกความยำเกรงจากฝั่งตรงข้ามปกติยามที่แมนยูยุคป๋าเฟอร์กี้ลงสนามโดยเฉพาะการเล่นในศึกในลีกพวกเขามักได้รับการยำเกรงจากคู่แข่งเสมอโดยเฉพาะจากทีมเล็กๆด้วยความสำเร็จที่สร้างขึ้นมามันก็เลยทำให้พวกเขาสามารถเก็บแต้มจากทีมเหล่านี้ได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าในตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วความน่ากลัวของแมนยูหายไปหลายทีมแม้กระทั่งทีมน้องใหม่ก็ไม่ได้เกรงกลัวพวกเขาอีกต่อไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราจึงเห็นหลายนัดที่แมนยูทำแต้มหล่นเรี่ยราดกับทีมเล็กทั้งที่มันควรเป็นเกมที่พวกเขาควรเก็บ3คะแนนได้แบบสบายในยุคของเฟอร์กี้แท้ๆสิ่งที่2ทีเด็ดท้ายเกมเสน่ห์ของแมนยูในยุคป๋าเฟอร์กี้คือการไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายต่อให้พวกเขาโดนนำเท่าไหร่ก็ตามก็มักจะมีปาฏิหาริย์ในช่วงท้ายเกมให้เราเห็นอยู่เป็นประจำไอ้ที่เป็นตำนานสุดก็คงจะเป็นเกมที่ยิง2ประตูใส่บาเยิร์นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้แต่ถ้าหากว่านับถึงปัจจุบันวันนี้หากว่าแมนยูโดนนำจนถึงช่วงท้ายเกมคุณก็แทบเรียกอีช้อยมาเก็บฉากได้เลยเพราะหาได้ยากและเกิดกับเกมที่พวกเขาจะ comeback ได้แบบยุครุ่งเรืองที่ป๋าคุมอยู่ 3. การปกครองนักเตะโอเคเดวิดมอยหลุยส์ฟานกันโชเซ่มูรินโญ่ต่างมีสไตล์เป็นของตัวเองแต่ก็ต้องยอมรับว่าการปกครองนักเตะในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดยังเป็นเรื่องรองเฟอร์กี้อยู่มากเห็นได้ชัดเจนสัสๆจากกรณีของพอล ป็อกบาที่เพิ่งจะมีดราม่ากับโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งที่หากว่ามันเป็นยุคของป๋าเฟอร์กี้มันน้อยมากที่จะเกิดเรื่องแบบนี้เพราะหากว่ามีนักเตะเริ่มแข็งข้อในทีมไอหมอนั่นก็เตรียมหมดอนาคตได้เลยเพราะคติของเขาก็คือเขาจะไม่ยอมให้นักเตะขึ้นมามีอำนาจเหนือสโมสรหรือใครเด็ดขาดเพราะว่านั่นคือการทำให้เขาต้องเสียการปกครองและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นและไม่ทำการแก้ไขความบรรลัยคือสิ่งที่รออยู่สิ่งที่ 4 ฟุตบอลเกมรุกสไตล์เดินหน้าฆ่ามันเป็นฟุตบอลตามฉบับของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่มันเป็น DNA ของแมนยูการเข้าทำที่รวดเร็วไม่ต้องมากจังหวะและนักเตะทุกคนสามารถสอดแทรกขึ้นมาทำประตูได้มันกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของทีมปีศาจแดงมาช้านานแต่ทว่าหลังท่านเซอร์อำลาตำแหน่งฟุตบอลแมนยูที่เรารู้จักก็หายไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำที่ดุดันถูกแทนที่โดยบอลโยนของเดวิดมอยฟุตบอลที่เคาะไปเคาะมาตามปรัชญาชวนง่วงของหลุยส์ฟานกันหรือจะเป็นฟุตบอลที่เน้นความแน่นอนตามแบบฉบับของมูรินโญ่มันยิ่งทำให้ทุกครั้งแฟนผีคิดถึงป๋าเฟอร์กี้เสมอยามที่ทีมผลงานโคตรห่วยสิ่งที่ 5 ไม่ต้องจัดทีมที่ดีสุดแต่ก็เอาชนะได้สิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆสำหรับแมนยูในยุคของป๋าเฟอร์กี้ก็คือเขาสามารถ rotation พวกนักเตะได้โดยที่ไม่ส่งผลอะไรต่อเกมการแข่งขันมากนักหลายนัดที่เขาพักผู้เล่นตัวหลักเอาไว้สำหรับการเล่นรายการสำคัญโดยการส่งพวกตัวสำรองที่สลับหมุนเวียนกันไปแต่ก็ยังสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ซึ่งนี่เป็นกุญแจสำคัญสู่การประสบความสำเร็จมากมายแต่ว่าในตอนนี้ขนาดส่งนักเตะที่เรียกว่าเป็นชุดดีสุดลงสนามก็ยังไม่เก็บชัยกันง่ายๆและถ้าหากว่าพักผู้เล่นตัวหลักเอาไว้หลายรายพวกมึงก็ทายได้เลยว่าผลการแข่งขันพังแน่นอน สิ่งที่ 6 นักเตะไม่อินอยู่กับยูนิฟอร์มอาจจะเป็นหัวข้อที่แปลกสักหน่อยแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงแม้ว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงจะมีสตาร์ดังมากมายอย่างพอล ป็อกบาโรเมลู ลูกาโกหรือจะเป็นอเล็กซิส ซานเชสแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาขาดแคลนก็คือนักเตะที่เป็นเหมือนคนของแมนยูที่พร้อมจะสู้จนตัวตายเพื่อยูนิฟอร์มของพวกเขาราวกับว่าโอลด์แทฟฟอร์ดคือสนามรบผิดกับยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่มีทั้งแกรี่เนวิลรอยคีนไรอันกิกพอสโคเวนรูนี่ริโอเฟอร์ดินานด์แม้กระทั่งพวกนักเตะตัวรองๆอย่างเวสบราวน์จอห์นโอเชพวกเขาเหล่านี้คือขาลุยที่พร้อมจะลงสนามสู้ปกป้องชื่อเสียงของสโมสรที่เราจะได้เห็นจากการวิ่งสู้ฟันในทุกๆเกมซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของแมนยูที่เราแทบจะไม่ได้เห็นจากพวกนักเตะในยุคนี้กันเลยด้วยซ้ำสิ่งที่ 7 ขาดผู้นำตอนนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าแมนยูขาดนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นผู้นำจริงๆของทีมอย่างตอนนี้กัปตันทีมอย่างอันโตนิโอวาเลนเซียแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ทุ่มเทแต่ว่าบุคลิกก็ยังไม่ใช่เมื่อมาเทียบกับพวกรอยคีนริโอเฟอร์ดินานด์หรือเนมันยาวิดิตที่คอยกระตุ้นลูกทีมอยู่เสมอเพื่อไม่ให้มาตรฐานการเล่นตกแต่ว่าสำหรับวาเลนเซียก็ยังไม่ใช่ส่วนพอป็อกบาก็ยังไม่แสดงออกมาเหมือนตอนที่กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสในบอลโลกที่ทำให้เขาได้รับคำชมเป็นอย่างมากแต่กับสโมสรเราไม่เห็นป็อกบาในบทบาทนั้นซึ่งมันก็มีส่วนทำให้ทีมเร่งไม่ขึ้นเช่นกันยามที่ทีมต้องการใครสักคนเป็นศูนย์รวมหัวใจสิ่งสุดท้ายไดร์เป่าผมในตำนานสิ่งที่ขาดหายไปตลอดก็คือชายสูงวัยที่คอยตะโกนโวกเวกข้างสนามแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยยิ่งนักเตะเล่นไม่ได้เรื่องก็จะโดนเฉงเละจนเหมือนไดร์เป่าผมใส่และผู้เล่นหลายคนก็ยอมรับว่าเวลาเจอเฟอร์กี้วากแทบจะกลัวไม่กล้าเล่นด้วยมีแต่ต้องลงสนามไปสู้แบบถวายหัวเพราะไม่อยากโดนด่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คนพูดมามันเป็นเหมือนสิ่งที่ยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของผู้ชายคนนี้ที่เป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรทีมอาจจะซื้อนักเตะคนใหม่มาแทนคนเก่าด้วยเงินมหาศาลที่มีอยู่ในคลังของสโมสรที่ได้ชื่อว่ารวยลำดับต้นๆของโลกแต่ไม่ว่าสโมสรจะมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะหาตัวแทนของชายที่ชื่อว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้นักเตะทุกคนอาจจะมีราคาค่าตัวแต่ความยิ่งใหญ่ของผู้ชายคนนี้มันเกินกว่าที่เราจะประเมินค่าเป็นเงินตราและครอบครัวขอบสนามที่เป็นแฟนแมนยูล่ะครับคิดถึงแมนยูยุคป๋าเฟอร์กี้ขนาดไหนคอมเมนต์บอกกันได้เต็มที่เลยนะครับและนี่คือขอบสนามTOP10 หากดูและชอบใจกระแทกและให้พวกเราแรงๆนะครับ